ปลื้มใจโน้ตแพทริเซีย เผยพัฒนาการน้องเอลิเซีย อายุแค่ 10 วีค ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของโน้ตวิเศษและแพทริเซียกู๊ดด้วยความที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกครั้งที่แพทริเซียออกมาเผยความน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์และคำชมจากพี่ๆแฟนคลับได้อย่างถล่มทลาย ล่าสุดโน้ตได้ออกมาโพสต์คลิป พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก โดยเป็นการบันทึกภาพขณะที่น้องเอลิเซียนอนพลิกคว่ำพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า น้องเอลิเซียครบ 10 วีคแล้ว ขอเริ่มแข็งแรงดีเลยครับ เอลิเซีย tummy time ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับเข้ามาชมความน่ารักและความเก่งของน้องเอลิเซียกันอย่างมากมาย ทำไมความเร็วจังกี่เดือนแล้วคะ ลูกสาวพ่อมาก แก้มแหมน่าเอ็นดู เอ็นดู แก้มหนูเยอะไปไหนเหมือนคุณพ่อมาก เก่งจังคนเก่ง นอนสมบูรณ์แข็งแรงมากๆเลย เก่งจังเลย แข็งแรงมากลูก พัฒนาการเก่งเกินวัย